โอ้โหฮะดูฮะ ผักสวยๆงามๆฮะ ใบหยิกๆแบบนี้ ไม่ใช่จาก โดนแมลงโดนเชื้อโรคนะฮะ เป็นลักษณะพิเศษของเขาเองฮะ อันนี้คือคะน้าเคลฮะ เนี่ย ถือว่าเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากนะ โดยเฉพาะ เรื่องของ แคลเซียมบำรุงกระดูก จัดไป
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันศุกร์ วันศุกร์แห่งชาติ พรุ่งนี้ก็วันเด็ก วันเด็กแห่งชาติแล้วนะ เชื่อว่าหลายๆโรงเรียนนะเด็กๆก็คงได้ ร่วมกิจกรรม วันเด็กของ ในแต่ละโรงเรียนนะ ก็นี่แหละ ย้อนถึงวัยเด็กเราก็ มีความสุขนะ เด็ก วันนี้เขาก็อยากจะมีความสุขเหมือนกับเราในวันนั้นแหละนะเขาก็อยากได้รับการยอมรับได้รับการ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบ่งปันของขวัญนะ ได้แสดงออกได้อะไรเนี่ย นี่แหละ ทุกอย่างต้องเริ่มจากวัยเด็กฮะ น้าเล็กก็เหมือนกันน้าเล็กก็เริ่มจากวัยเด็กมีความคิดสร้างสรรค์อะไรตั้งแต่วัยเด็ก พอโตมามันก็เป็น พื้นฐานให้เราได้ ทำกิจกรรมทำงานทำอะไรมันก็ มีพื้นฐานที่ดี นะ ก็ ขอให้ช่วยกันดูแลเด็กดีๆนะ สำหรับเช้านี้น้าเล็กก็เนี่ยมาจิบกาแฟสบายๆอีกแล้ว พาชมสวนครัวที่ แฟลต 6เราเนี่ย สวนของเทพมิตรเนี่ยดูสิฮะ พริกขาวๆงามๆนะ เป็นพริกที่ เผ็ดน้อยนะ ก็เหมาะสำหรับกินกับแกล้มอะไรนะ เป็นลูกโดดเป็นอะไรสบาย ปลูกต้นเดียวเนี่ย ลูกเพียบนะเก็บกินได้ตลอด ดูสิฮะ กะเพราที่เคยถ่ายให้ดูเมื่อครั้งก่อนต้นยังเล็กอยู่ตอนนี้ สูงลิ่วแล้ว มีการตัดแต่งนะ ทำให้ ดู ตัดแต่งแล้วยอดแตกออกมามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม กะเพราต้องขยันเก็บขยันเด็ด มันก็จะได้แตกออกเรื่อยๆ มะเขือเห็นไหมมะเขือก็ กำลังงาม มีลูกให้ออกตลอดให้เก็บตลอดนะ เนี่ย ดูนะดูข้างล่าง กำลังงามๆนะ กินกับ น้ำพริก หรือว่าเอาไปตำใส่ส้มตำนี่ก็อร่อยนะ เจ้าของก็บอกมาช่วยเก็บหน่อยเก็บไปกินแบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยนะ 2-3 ลูกนะพอประมาณไม่ใช่ว่าเก็บจน ไม่แบ่งปันคนอื่นเลยนะ นี่แหละน้ำใจ คือ เราไม่ใช่คนปลูก นะเราก็เห็นใจคนปลูกด้วยว่าเขาต้องการอะไรต้องการแบ่งปันให้ทุกๆคนนี่แหละนะ น้าเล็ก ก็มาเก็บเหมือนกันนะเราเก็บไป 2-3 ลูก 4 ลูกนะ ก็เหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง เวลาน้าเล็กไปที่ไหนไปเจออะไรที่ ดีๆนะ เราก็เก็บมาฝากนะ อย่างน้าเล็กกลับไปบ้านเมื่อปีใหม่ก็ ไปเจอดอกดาวกระจายสีส้มนะก็เก็บมาให้เทพมิตร ปลูก เพื่อความสวยงาม หรือว่าไปเจอดาวเรืองฝรั่งเศส นะก็เอาเมล็ด มาให้เทพมิตร นะหรือคราวก่อนที่น้องอ้อไปเที่ยวภาคใต้ทานโต ก็เก็บ เอาดาวกระจายสีเหลืองดอกซ้อน มาฝาก เนี่ยก็ทำให้ สวนเราเนี่ย มันมีส่วนร่วมนะมีพี่น้องชาวแฟลตมีส่วนร่วมกัน นะก็มีความสุข นะ เทพมิตรก็ได้แบ่งปันสิ่งดีๆทั้ง ดอกไม้ทั้ง ผักสวนครัวนะ แล้ววันนี้ก็ มีผักสวยๆมาแบ่งปันให้ดูนะหลายคนอาจจะไม่เคยทาน เนี่ย ตัวนี้คือคะน้าเคลนะ เนี่ยก็ต้นเหมือนคะน้านี่แหละ นะปลูกเป็นไม้ประดับสวยงามเลยนะ นอกนั้นก็ยังสามารถที่จะ ตัด เอามาทำ ผัดแกงทอดได้เหมือนกันนะ อร่อย นะคะน้าเคลเนี่ยก็อร่อยนะ แล้วคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะมีแคลเซียมสูง บางคน เอาไป ทำเป็นผงบดเป็นผงเนี่ย แล้ว ปั่นเป็นอาหารเหมือนแบบ เป็นอาหารเหลวอะ กินได้ ให้แคลเซียมสูงมาก เนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองกระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ย หาพวกนี้มากินได้นะ ปลูกนี้เป็นไม้ประดับได้แล้วก็กินได้ แต่ถ้าใครแคลเซียมเกินเยอะ เยอะจัดก็ไม่ควรจะทาน นะ เพราะว่ามันจะไปสะสมในตามหลอดเลือดต่างๆตามกระดูกตามอะไรต่างๆนะ สะสมตามเอ็นอะไรเงี้ยสิ่งที่ไม่ควรอยู่ นะ งั้นก็ต้องดูด้วยนะว่า แคลเซียมเราขาดหรือเปล่า เราเกินก็ไม่ควร ทานเยอะก็ทานพอประมาณนะ นี่แหละเช้านี้ก็ พามาชมสวนกัน สบายๆนะ กับน้าเล็กวันศุกร์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ